โชะ โอ้ยตัวแสบแล้วนกเขาตัวนี้ บ่เหลือ เรียบร้อยมงคลสยามจัดให้แล้วครับพี่น้อง นี่แหละคือมงคลสยามครับ ตัวจริงเสียงจริง พี่น้องครับ ก็เป็นที่สำเร็จเรียบร้อยครับ เกมนี้ หลิ่วตันเสียงกลาง กลางไปใหญ่ได้แล้วครับ มงคลสยามจัดให้แล้วบ่พลาดเลย บอกแล้วใหญ่มงคลมา มงคลสยามจัดแล้วครับพี่น้อง หลิ่วต้องเจอหลิ่วนี่ครับ สุดยอด ประสบผลสำเร็จอย่างงามเลย ตัวนี้ผมต่อให้กับ ลูกศิษย์ผมด้วยครับนี่ ศิษย์เอกผม ต่อให้หนุ่มเมืองเลยครับตัวนี้ แกนอนบ่หลับมาหลายมื้อแล้ว ต่อให้ไป3-4 ตัวนี้ตัวใหม่นะ ตัวนี้ก็จะให้นี่ได้รับปากแล้วว่ากันได้ผมเลือกอาจารย์เลย เป็นที่เรียบร้อยครับมงคลสยามจัดให้แล้วครับหลิ่วตันเสียงไงเสียงไงเละ ว่ากลางมันก็สิว่าแม่นเนาะมันหล่นไปโกโก้โกโก้เห็นไหม เรียบร้อยครับมาตามอยู่หลายเสาแล้วบอกแล้วสุดท้ายเอามงคลสยามมาใส่ยังกี่ได้แม่นี่ลิ แต่ว่ามันมงคลเนี่ยบ่ได้หรอก เห็นสรรพคุณมันแล้ว นกมันนี่ ได้ยากอีหลี พวกหลิ่วตัน โอ้ย นกมงคลนี่ วาย เรียบร้อย มงคลลูกพ่อ เก่งจริง ตอนนี้กำลังมามงคล ขนเต็มที่ โอ้ย งามงามนกเลย อันนี้ก็ได้เด้อ มาเอาเด้อนี่ ต่อให้แล้ว เป็นนกตัวที่สี่ที่อาจารย์แอกเป็นคนอยากได้ แต่ผู้อื่นผมบ่ให้เด้ พอดีเป็นลูกศิษย์เอกว่ะ <laughs> น้องฮัก แต่ที่อาจารย์อยากได้หยัง ให้หมด น้ำจิตน้ำใจเพิ่นดี ผมจะให้อาจารย์แอกครับตัวนี้ หลิ่วตัน เรียบร้อย ได้วันที่ 9 หลิ่วตัน สุดยอด เดือน 7 เลขคี่ตลอดดีแน่นอน นี่ครับ อาจารย์แอกมาเอาเด้อ ได้เช้าวันที่ 9 เดือน 7 เลขคี่ทั้งทูและทั้งสองเลย วันที่ 9 เดือน 7 โอเค พี่น้องครับ พบกับผมเขียวคอนเดิมเนาะ เช้านี้เป็นเช้าของวันที่ 9 เดือนกรกฎาคมครับ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์พอดี บรรยากาศดีๆ ครับ มีแดดมีหยังดี กะก่อนจะออกไปทำงานมื้อนี้ผมเขียวคอนเดิมก็จะออกมาต้อนนกคือเก่าครับ พอดีมีนกอยู่นี่เป็นนกหลิ่วนะครับ เท่าที่นับอยู่เบิ่งนั่นมัน 20 กว่าคำ มันก็บ่หลุดกุก เสียงกลาง ไปใหญ่พุ่นละ เสียงดีดี เฮียกก็ดีครับ แปรเป็นสีเป็นนกสีโล่งๆ จักหน่อยดอก แต่ว่าเป็นตาฟัง คันเป็นตาฟัง เอานกอื่นมาใส่บ่ทันได้ลงอยู่ เดี๋ยวเราเอามงคลสยามพี่น้อง ผมเอามงคลสยามมาครับมื้อนี้ นี่ครับ มงคลสยามมากับเสือหมอบครับ เสือหมอบของอาจารย์ต้นมัน แต่เข้าป่าผมใส่เสือหมอบครับ มันใส่ง่ายดี นี่ครับ ใส่สายไฟจังใส่กระหังของอาจารย์ทุน เอาพี่น้องมาติดตามนำกันว่ามื้อนี้ผมจะมีแต้มให้บ่ มงคลสยามที่จัดของดีเข้าบ้านให้บ่ครับ ครับ บ่ครับ แต่ปกติแล้วมงคลสยามเนี่ยนกส่วนมากอะ ถ้านกที่ดีอะบ่พลาดหรอกครับ มงคลสยามนี่จัดได้แท้แน่นอน ถ้าปกตินะ ตัวใดบ่ได้ต้องเอามงคลมาใส่ครับ นี่ครับ มงคลสยามผมตอนนี้กำลังขนกำลังดีครับพี่น้องครับ ขนเต็มแล้ว หางก็กำลังสิเต็มแล้ว นี่ครับ หลิ่วตันของผม 100% ครับตัวนี้ มีราหูอมจันทร์อยู่หัวปีกข้างด้านขวาครับ ขาวจนพูนงามๆ นี่ครับ มงคลสยามตัวจริง ตัวนี้ครับ เป็นนกเจ้าสำนักเลยล่ะ อุปัชฌาย์บ้านของค่ายคอนเดิมเลย แล้วพี่น้องติดตามผลงานนะครับได้ว่า มงคลสยามจะจัดแต้มเด่นๆ ดีๆ ให้ได้บ่ ช่วยเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้มงคลสยามด้วยเด้อครับเด้อ ฝากติดตามมงคลสยามหลิ่วตันว่ามื้อนี้จะจัดของดี ณ ที่คลองแอนคลองสี่ได้บ่ครับ หมายนี่หลิ่วตันครับ ก็เทว่าตันมันนับไป 20 กว่าเทื่อมันก็บ่หลุดกุกไหม พุ่นครับพี่น้อง โอ้ อยู่หม่องหลังคาพุ่นละ ผมจะใส่ทางนี้เด้อ นี่เด้อ ผมจะใส่เข้าไปหม่องนี้ นี่ครับ ผมจะใช้ต้นกฐินณรงค์ใหญ่กลางๆ ตรงหมดแล้วครับ พูนต้น ผมจะใช้ต้นนั้นนะครับนะ เดี๋ยวพี่น้องมาติดตามผลงานว่ามงคลสยามจะจัดให้ได้บ่ครับ สิเป็นจังไดฝีปากมงคลสยามผม โอเคครับ เดี๋ยวติดตามกันเลยครับ